มาแล้วจ้า วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมากินตามรีวิว อยู่เมืองไทยนี่ดีจริงๆ สวรรค์แห่งเมืองนักชิมเลยค่ะ ออกไปไหนก็มีแต่ของกินให้เลือกซื้อ วันนี้เราจะไปลองดูกันที่ตลาดศาลเจ้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ จากร้านแรกก่อนเลยลงมาจากรถเราก็โดนร้านขนมเบื้องโบราณตกก่อนเลยจ้า แป้งเขากรอบหอมอร่อยมากๆค่ะ อืมคำแรกอ้ำเข้าไป บอกเลยว่าติดใจไส้เขาไม่หวานเกินไปสามารถทานต่อได้เรื่อยๆเลย เดินตรงถัดเข้าไปอีกไม่กี่ร้านเราก็จะเจอกับร้านหมูพวง ราคาคือพิมพ์สงสัยมากว่าเขาได้กำไรหรือเปล่า พวงละสิบบาทเท่านั้นเอง แถมอร่อยด้วย หมูไม่เหนียวเลยค่ะ คนที่นี่เวลาหกโมงตรงเขาก็จะยืนตรงร้องเพลงชาติกันด้วย อันนี้คือพิมพ์ชอบสุดๆ เพราะเราภูมิใจที่เราเป็นคนไทยค่ะ มาถึงร้านเด็ดร้านดังที่คนรีวิวกันเยอะมากๆ ว่าห้ามพลาดนั่นคือร้านจับหลักหรือที่คนสุราษฎร์เขาเรียกกันว่าเนื้อปลาทอดมันย่าง หลังจากพิมพ์ได้ลองชิมคำแรกเราก็รู้เลยว่าสั่งชุดเดียวกินไม่พอค่ะ เจ้านี้เด็ดสมชื่อ เนื้อทอดมันถึงเครื่องแกงมากๆ เดินกันมาสักพักแล้วรู้สึกคอแห้งขอแวะซื้อน้ำส้มดื่มตามประสาคนอยากเป็นนางเอกอย่างเราๆกันค่ะ แต่ใดๆคือโดนตกเพราะพ่อค้าร้านนี้เขางานดีจริงๆดีกว่าพ่อค้าก็น้ำส้มเนี่ยแหละพอรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆดื่มและสดชื่นสดใจมากๆ เดินมาเกือบสุดซอยตลาดก็จะเจอกับร้านผัดไทยแม่ทองใบ คุณแม่มานั่งผัดกันสดๆด้วยตัวเองเลยค่ะ แล้วก็มานั่งกินกันแบบนี้เลยสำหรับใครที่ชอบรสชาติแบบเข้มข้นบนโต๊ะเขาก็จะมีน้ำซอสผัดไทยให้ราดเพิ่มเองด้วยนะนี่นี่ขนมฝักบัวหรือที่เขาเรียกกันว่าจี้จุนมาสุราษฎร์ทั้งทีต้องขอลองชิมดูหน่อยค่ะ เนื้อแป้งนุ่มหอมหวานอร่อยดีค่ะทางเราก็กินกันไม่หวั่นไปต่อกันที่ขนมดอกโดนมาตามรีวิวอีกแล้วจ้า ทางร้านใส่ไส้มาเยอะมาก แป้งก็หอมอร่อยนะคะอ่ะอ่ะคิดว่าเราจะกินกันแค่นี้ใช่ไหมคิดผิดจ้า เพราะว่าเรามาเจอกับร้านบะหมี่เส้นสดที่ทางร้านทำเส้นเองเลย เส้นนุ่มมากๆ แล้วใดๆก็คือพิมเป็นคนที่ชอบกินหมี่เส้นแบนอยู่แล้ว และตอนนี้ก็คือหากินมากจริงๆ ใครที่ชอบแบบพิมนะคะ ต้องมาลองทานที่นี่ดูนะ เกือบจะได้กลับกันแล้วเชียว แต่ตรงข้ามร้านบะหมี่ก็มีร้านส้มตำบ้านเพื่อน ทางเราก็เลยจัดตำปูปลาร้าใส่ถุงกลับบ้านไปกินต่อกันอีกจ้า รสชาติบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงว่าแซ่บไม่แพ้สาวชาวเราแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ อาหารที่นี่เขามีครบรสจริงๆ ทั้งของคาวของหวาน เครื่องดื่มหรือแม้จะผลไม้ บอกเลยว่าที่นี่คือสวรรค์ของนักชิม แต่จริงๆทั่วไทยเรายังมีที่ให้ตามไปชิมอีกหลายแห่งเลยนะคะ ตามคอนเซปต์ไทยแลนด์สวรรค์นักชิมเลยค่ะ สำหรับทริปตลาดศาลเจ้าวันนี้ ถ้าใครอยากมาลองชิมก็ตามพีมาได้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ